สุขสันต์วันอาทิตย์นะคะทุกคน วันอาทิตย์สีแดง วันนี้เรารับประทานโจ๊กตอนเช้าค่ะ ใส่ที่คาดผมใหญ่ไปนิดนึงไหม สวัสดีค่ะทุกคน สุขสันต์วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์สีแดง เรารับประทานโจ๊กตอนเช้านะคะ เป็นโจ๊ก โจ๊กหมูสับแล้วก็ไข่ค่ะ ค่ะ ทำเองง่ายๆนะคะ แล้วก็จะมีหั่นหอมแล้วก็ขิงใส่ค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็จะมีพริกไทยนะคะ ค่ะลองชิมดูอืม อร่อยดี เราไม่รับเราไม่รับประทานเค็ม แล้วก็ไม่เผ็ดด้วยนะคะ แล้วก็มีกาแฟตอนเช้านะคะ แล้วก็มีน้ำส้ม น้ำส้มแบบวิตามินซีค่ะ Happy Home อร่อยที่บ้านได้ทุกเมื่อค่ะ มาทานด้วยกันค่ะใส่ขิงอีกหน่อย ใส่ขิงเขาบอกว่า แก้ท้องอืด แต่ว่าเราก็ต้อง search ในอินเทอร์เน็ตว่าขิงมีประโยชน์ยังไงด้วยนะคะ ช่วยให้รสชาติกลมกล่อมนะคะ โอเค มาทานโจ๊กไปด้วยกันค่ะ วันอาทิตย์สีแดงขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ